รายละเอียดหุ้นเพิ่มทุน มารู้จักกันค่ะว่าเวลาที่บริษัทเนี่ยมีการประกาศเพิ่มทุนเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างที่เราต้องรู้ ฝากช่อง YouTube Channel ดอกเตอร์ตุ้ยด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็มารู้จักเครื่องหมาย xr กันนะคะ ซึ่งเครื่องหมาย xr เนี่ยก็ย่อมาจาก Exclude Rights ซึ่งก็คือถ้าซื้อหุ้นวันที่ขึ้น xr เนี่ยก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนในครั้งนี้ที่เขาประกาศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้หุ้นเพิ่มทุนก็คือต้องซื้อหุ้นก่อนวัน xr แล้วก็ถือหุ้นจนถึงวันที่เครื่องหมาย xr ขึ้นนะคะ ถึงจะได้สิทธิ์ดังกล่าว ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็คือวันที่ ห้า พฤษภาคม หกสี่ นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อหุ้นวันที่ สี่ พฤษภาถือมาจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาเนี่ยเราก็ได้สิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนในครั้งนี้นะคะ แต่ถ้าเราซื้อหุ้นวันที่ ห้า พฤษภาหกสี่ คือซื้อหุ้นเนี้ยวันที่ ห้า พฤษภาหกสี่ เราจะไม่ได้สิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนในครั้งนี้นะคะ หรืออย่างเช่น ถ้าเกิดเราซื้อหุ้นเนี้ยมาตั้งแต่เดือนเมษาเลย แล้วเราก็ขายเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาหกสี่ แบบนี้เราก็ไม่ได้สิทธิ์นะคะ เพราะว่าต้องถือจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาหกสี่ นั่นเอง ต่อมาเนี่ยข่าวที่เขาประกาศเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเพิ่มทุนนะคะ เขาก็จะมีวันกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น ซึ่งที่เราเรียกว่า Record Date นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ผู้ถือหุ้นที่มีชื่อปรากฏในทะเบียนผู้ถือหุ้นของบริษัทณวันนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้มีสิทธิ์ นั้นๆนะคะ ตามที่เขาประกาศ ซึ่งในตัวอย่างในครั้งนี้ก็คือสิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนนั่นเองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยบริษัทก็จะกำหนด วันกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็จะกำหนดวัน xr ตามมา ต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นเขาเขียนว่าหลักทรัพย์ที่ได้สิทธิ์นะคะ ก็คือหุ้นสามัญ แล้วก็อัตราส่วนหุ้นเดิมต่อหุ้นใหม่เนี่ยก็คือ ห้าต่อหนึ่ง ตรงนี้ก็คือเขาเป็นการออกเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนในครั้งนี้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมนะคะ ตามสัดส่วนหุ้นเดิมที่ถืออยู่ เราเรียกการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนลักษณะนี้ว่าเป็น Rights Offering นะคะ ในอัตราส่วน ห้า หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นเพิ่มทุน ก็คือถ้าเรามีหุ้นนี้อยู่ ห้า หุ้นเดิม เราก็จะมีสิทธิ์จองซื้อหุ้นเพิ่มทุน หนึ่ง หุ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเรามีหุ้นนี้อยู่เดิม หนึ่งพัน หุ้น เราก็จะมีสิทธิ์ซื้อหุ้นเพิ่มทุนในครั้งนี้ของบริษัทเนี่ยได้ สองร้อย หุ้นนะคะ ช่วงระยะเวลาจองซื้อในตัวอย่างเนี่ยก็คือ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสี่ ราคาจองซื้อเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสี่ บาทนะคะ ตรงนี้หมายความว่าเป็นระยะเวลาที่เราต้องยื่นนะคะ ว่าเราต้องการซื้อแล้วก็จ่ายเงินในช่วงนี้ ซึ่งเราต้องทำภายในช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเลยช่วงนี้ไป คือเราลังเลอยู่ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้ตัดสินใจแล้วพ้นช่วงนี้ไปเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องการใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นเพิ่มทุนในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นถ้าเรามีสิทธิ์จองซื้อหุ้นเพิ่มทุนเนี่ย ถ้าเรามีหุ้นเดิมเนี้ยอยู่ หนึ่งพัน หุ้น เราก็จะมีสิทธิ์ สองร้อย หุ้นนะคะ ในการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุน เพราะว่า ห้า หุ้นเดิมมีสิทธิ์จองซื้อ หนึ่ง หุ้นเพิ่มทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิ์จองซื้อหุ้นเพิ่มทุน สองร้อย หุ้น ตรงนี้เราก็ยื่นเอกสารและความจำนงแล้วก็จ่ายเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่เราต้องจ่ายให้บริษัทในครั้งนี้เนี่ยก็คือ สองร้อย หุ้นคูณ ศูนย์จุดสี่ บาทต่อหุ้น ก็คือ แปดร้อย บาทนั่นเองนะคะ เพราะว่าราคาจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนครั้งนี้คือ ศูนย์จุดสี่ บาท ถ้าใครสนใจดูเพิ่มเติมว่าแล้วถ้าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยเพิ่มทุนจะส่งผลต่อพอร์ตหุ้นเรายังไงบ้างเนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้ที่อธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้เลย ส่วนถ้าใครสนใจการลงทุนหุ้นตามแนวพื้นฐาน การอ่านงบการเงิน รวมถึงการประเมินมูลค่าหุ้นได้ด้วยตนเองนะคะ ทางเพจเนี่ยก็มีคอร์สออนไลน์ I-INVESTOR นะคะ สามารถเข้าไป search หาได้จากเว็บไซต์ของ SkillLane หรือว่า search จาก Google ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ